ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-Saraban หลายคนคงสงสัยว่าระบบนี้คืออะไร ไว้ใช้ทำอะไร และมีประโยชน์อย่างไร ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หรือสพร เป็นระบบที่ให้บริการแก่หน่วยงานภาครัฐในการจัดการงานเอกสารอิเล็กทรอนิกส์อย่างครบวงจร โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพลดความซับซ้อนและลดการใช้กระดาษในการบริหารงานเอกสารภาครัฐ โดยจุดเด่นที่เป็นข้อดีของระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์คือ หนึ่ง ลดภาระของหน่วยงาน หน่วยงานไม่ต้องลงทุนในการพัฒนาติดตั้งและบำรุงรักษาระบบเอง สอง ลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อกระดาษหมึกพิมพ์และค่าจัดส่งเอกสาร สาม เพิ่มความสะดวกและรวดเร็ว การรับส่งและจัดการเอกสารเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สี่ เพิ่มความโปร่งใส สามารถติดตามสถานะของเอกสารได้ทุกขั้นตอน และความสามารถของระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์มีดังต่อไปนี้ และสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านได้เรียนรู้การใช้งานระบบโดยแบ่งเป็นสองเรื่องหลักๆดังต่อไปนี้ การรับส่งหนังสือในระบบประกอบด้วย หนึ่ง การลงรับหนังสือในระบบ สอง การเสนอสั่งการ สาม การสั่งการและลงนามสั่งการอิเล็กทรอนิกส์ สี่ การส่งหนังสือไปยังกลุ่มฝ่ายหน่วยงานปลายทาง ห้า การสร้างแฟ้มและจัดเก็บหนังสือลงแฟ้ม หก การค้นหาและสืบค้นหนังสือ การสร้างหนังสือและส่งไปยังหน่วยงานประกอบด้วย หนึ่ง การสร้างหนังสือและส่งหนังสือเวียนภายในหน่วยงาน สอง การส่งต่อหนังสือเพื่อเสนอลงนาม สาม การติดตามความเคลื่อนไหวของหนังสือ ปัจจุบันภายในหน่วยงานจะแบ่งออกเป็นสามบทบาทหลักๆดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารหน่วยงาน สอง ธุรการกลุ่มหรือฝ่าย สาม ธุรการสำนักเชื่อมโยง นี่คือหน้าจอเข้าสู่ระบบ หลังจากเข้าสู่ระบบแล้ว นี่คือหน้าแรกของระบบ โดยการรับและส่งหนังสือในระบบ มีกระบวนการทำงานดังนี้ การลงรับหนังสือในระบบ หนึ่ง หนังสือที่เข้ามาใหม่จะอยู่ในโปรแกรมรอรับ สอง เมื่อเข้ามาสู่หน้าตาโปรแกรมรอรับจะแสดงรายงานหนังสือที่ยังไม่ได้รับเข้าสู่ระบบ สาม กดเลขที่หนังสือเพื่อดูรายละเอียดของหนังสือ สี่ แสดงข้อมูลรายละเอียดข้อมูลหนังสือ ห้า แสดงข้อมูลเอกสารไฟล์แนบ หก เมื่ออ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้วให้กด ลงชื่อรับลงสมุดรับ เจ็ด จะแสดงหน้าต่างใหม่ขึ้นมาเพื่อเลือกรูปแบบการรับ แปด กดตกลงเพื่อรับหนังสือเข้าสู่ระบบ เก้า เมื่อกลับมาที่หน้าแรกหนังสือจะเปลี่ยนจาก รอรับ มาอยู่ที่ ค้างส่ง สิบ หนังสือที่อยู่ใน ค้างส่ง ใช้เพื่อเสนอสั่งการให้แก่ผู้บริหารเพื่อพิจารณาสั่งการหรือมอบหมาย การเสนอสั่งการ หนึ่ง เข้ามาในส่วนของโปรแกรม ค้างส่ง สอง กด เลขที่หนังสือ เพื่อดูรายละเอียดของหนังสือที่จะเสนอสั่งการ สาม เมื่ออ่านรายละเอียดแล้วธุรการเชื่อมโยงจะกด บันทึกคำสั่งการคำเสนอการปฏิบัติ สี่ เลือกบันทึกคำสั่งการคำเสนอ ห้า ระบุข้อความเพื่อเสนอสั่งการตัวอย่างเช่นเพื่อโปรดทราบเพื่อโปรดพิจารณา หก กดเสนอสั่งการเพื่อเสนอหนังสือให้แก่ผู้บริหาร เจ็ด เมื่อกลับมาที่หน้าแรกหนังสือจะเปลี่ยนจาก ค้างส่ง มาอยู่ที่ รอสั่งการ แปด หนังสือที่อยู่ใน รอสั่งการ เพื่อให้ผู้บริหารลงนามพิจารณาสั่งการหรือมอบหมาย การสั่งการและลงนามสั่งการอิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง เข้ามาในส่วนของโปรแกรม รอสั่งการ สอง กด เลขที่หนังสือ เพื่อดูรายละเอียดของหนังสือที่จะเสนอสั่งการ หนึ่ง เข้ามาในส่วนของโปรแกรม รอสั่งการ สอง กด เลขที่หนังสือ เพื่อดูรายละเอียดของหนังสือที่เสนอสั่งการเข้ามาในระบบ สาม แสดงข้อมูลรายละเอียดข้อมูลหนังสือ สี่ แสดงข้อมูลเอกสารไฟล์แนบ ห้า เมื่ออ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้วให้กด บันทึกคำสั่งการคำเสนอการปฏิบัติ หก ผู้บริหารสามารถดูและแก้ไขให้เป็นคำสั่งการโดยผู้บริหารได้ เจ็ด กรอกรหัสผ่านใบรับรองเพื่อลงนามอิเล็กทรอนิกส์ในคำสั่งการ แปด กดที่ ดูตัวอย่างคำสั่งการ เพื่อดูตัวอย่างเมื่อเรียบร้อยหลังจากนั้นกด ตกลง ในกรณีเดียวกันหากต้องการยกเลิกคำสั่งการให้ทำดังนี้ หนึ่ง ให้กด บันทึกคำสั่งการคำเสนอการปฏิบัติ สอง เลือกที่ ยกเลิกการลงนามคำสั่ง สาม กรอกรหัสผ่านใบรับรองอีกครั้งเพื่อยกเลิกการลงนามอิเล็กทรอนิกส์ และกด ตกลง เพื่อยืนยัน การส่งหนังสือไปยังกลุ่มฝ่ายหรือหน่วยงานปลายทาง หนึ่ง เปิดหนังสือที่เราต้องการจะส่งไปยังกลุ่มฝ่ายหรือหน่วยงานปลายทาง สอง เลือกไอคอนเพื่อจะดำเนินการส่งหนังสือ สาม เมื่อเข้ามาโปรแกรม ส่งหนังสือให้เลือกกดที่ไอคอน เพื่อเลือกหน่วยงาน สี่ เลือกกลุ่มฝ่ายหรือหน่วยงานปลายทางที่ท่านจะส่งหนังสือถึง ห้า กดไอคอน เพื่อดำเนินการส่งหนังสือ การสร้างแฟ้มและจัดเก็บหนังสือลงแฟ้ม หนึ่ง เมื่อเข้ามาหน้าแรกให้เลือกที่หมวดหมู่ โปรแกรมอื่นๆ สอง เลือกที่เมนู บันทึกข้อมูลแฟ้มหนังสือ สาม กดที่ไอคอนเพื่อเพิ่มแฟ้มที่จะใช้เก็บหนังสือ สี่ ระบุชื่อของแฟ้มที่จะใช้เพื่อเก็บหนังสือนั้นๆ ห้า เลือกแสดงแฟ้มในหน้าแรกของระบบ หก กด บันทึก เจ็ด ระบบจะสร้างแฟ้มและสร้างทางลัดในหน้าแรกของระบบขึ้นมาให้อัตโนมัติเพื่อให้สะดวกต่อการเข้าถึงแฟ้ม แปด เมื่อเข้ามาในหน้าแสดงข้อมูลหนังสือหากเราต้องการที่จะเก็บหนังสือเข้าแฟ้มให้กดที่ไอคอน เพื่อเก็บเข้าแฟ้ม เก้า เลือกแฟ้มที่จะเก็บหนังสือ สิบ กดที่นำเข้าข้อมูล สิบเอ็ด หนังสือจะเข้ามาอยู่ในแฟ้มที่ท่านเลือกจัดเก็บและจะแสดงบนหน้าแรกของระบบด้วยเช่นกัน การค้นหาและสืบค้นหนังสือ หนึ่ง เลือกที่เมนูรายการสมุดทะเบียน สอง จะเข้าสู่หน้าระบบโปรแกรม รายการสมุดทะเบียน สาม การค้นหาหนังสือในรายการสมุดทะเบียนนั้นสามารถระบุการกรองข้อมูลได้ดังนี้ ปีงบประมาณ เล่มของทะเบียนได้แก่ทะเบียนรับ ทะเบียนส่งและสมุดส่ง ประเภทของหนังสือได้แก่หนังสือภายใน รับจากภายนอก ส่งออกหรือทั้งหมด เมื่อระบุเรียบร้อยแล้วให้กดที่ ค้นหา สี่ สามารถค้นหาแบบละเอียดได้ โดยจะมีการระบุการกรองเพิ่มขึ้นมา ดังนี้ เลขที่หนังสือ เรื่อง วันที่ออกเลขตั้งแต่ ถึงวันที่ เลขทะเบียน ช่วงเลขตั้งแต่ ระบุเลข เมื่อระบุเรียบร้อยแล้วให้กดที่ ค้นหา นี่คือกระบวนการทำงานการสร้างหนังสือและส่งไปยังหน่วยงาน การสร้างหนังสือภายในหน่วยงาน หนึ่ง เลือกหมวดหมู่ การสร้างหนังสือ สอง เลือกเมนู การสร้างหนังสือภายใน นี่คือเลือกเมนู การสร้างหนังสือภายใน สาม ให้เลือกเป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ส่งฉบับจริง สี่ ตรวจสอบรูปแบบเลขที่หนังสือให้ถูกต้อง ห้า กดที่ไอคอนเพื่อเลือกหน่วยงานที่จะส่งหนังสือถึง หก จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เลือกหน่วยงานที่จะส่งถึงโดยสามารถเลือกมากกว่าหนึ่งหน่วยงานได้ เมื่อเลือกหน่วยงานแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลหน่วยงานและหัวหน้าหน่วยงานปลายทาง ขึ้นมาในระบบให้อัตโนมัติ เจ็ด ใส่ชื่อเรื่องของหนังสือ แปด เลือกหมู่ของหนังสือโดยเลือกที่และกดตกลง เก้า เลือกความเร่งด่วนของหนังสือเช่นปกติ ด่วน ด่วนมาก ด่วนที่สุด สิบ สามารถระบุสิ่งที่ส่งมาด้วยได้ ถ้ามี สิบเอ็ด ใส่ข้อมูลรายละเอียดเนื้อหาสำคัญของหนังสือ สิบสอง หากได้ต้องการสร้างย่อหน้าของเนื้อหาให้กด Enter และขึ้นบรรทัดใหม่ ระบบจะทำงานย่อหน้าให้อัตโนมัติ สิบสาม เลือกหน่วยงานบุคคลที่เกี่ยวข้อง สิบสี่ เลือกหน่วยงานบุคคลที่เกี่ยวข้อง สิบห้า เลือกหน่วยงานบุคคลที่เกี่ยวข้อง สิบหก กดเครื่องหมายเพื่อจัดเก็บหนังสือ สิบเจ็ด จะเข้าสู่หน้าตาแสดงข้อมูลหนังสือที่สร้าง สิบแปด เลือกเล่มทะเบียนเป็น ทะเบียนส่ง สิบเก้า เลือกยังไม่ออกเลขที่หนังสือ แล้วกดดำเนินการต่อ ยี่สิบ ระบบจะแสดงหน้าโปรแกรมแสดงข้อมูลหนังสือขึ้นมา ยี่สิบ ระบบจะแสดงหน้าโปรแกรมแสดงข้อมูลหนังสือขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด กดไอคอนเพื่อร่างหนังสือ ยี่สิบสอง กดไอคอนเพื่อยกเลิกเล่มทะเบียนก่อน ยี่สิบสาม เลือกเทมเพลตร่างให้ตรงกับหนังสือที่เราต้องการ ยี่สิบสี่ ตรวจสอบผู้ลงนามอีกครั้งสามารถแก้ไขได้และเมื่อเรียบร้อยแล้วให้กดตกลง ยี่สิบห้า ระบบจะสร้างแบบร่างของหนังสืออัตโนมัติ สามารถแก้ไขหรือเพิ่มเติมเนื้อหาข้อมูลให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ยี่สิบหก เมื่อแก้ไขและตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกและปิดไฟล์ Word ยี่สิบเจ็ด หลังจากบันทึกและปิดไฟล์ Word เรียบร้อยแล้วให้กดเสนอลงนาม ยี่สิบแปด หลังจากกดเสนอลงนามระบบจะประมวลผลเพื่อสร้างและอัปโหลดเอกสาร ยี่สิบเก้า เมื่อเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแจ้งว่าทำการสร้างและแนบร่างหนังสือเรียบร้อย สามสิบ ระบบจะสร้างไฟล์เอกสารเทมเพลตร่างรอลงนาม สามสิบเอ็ด กดดูไฟล์ตัวอย่างเพื่อตัวอย่างหนังสือที่เราสร้าง กรณีมีไฟล์เอกสารแนบให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กดไอคอน เมื่อต้องการแนบไฟล์เอกสาร สอง กด Choose A เพื่อเลือกไฟล์ที่จะแนบเมื่อเรียบร้อยแล้วให้กดตกลง สาม ไฟล์ที่แนบมาจะเพิ่มเข้ามาเรียบร้อยและอยู่ในรายการถัดไปของไฟล์ร่างหนังสือ สามสิบสอง หนังสือที่ร่างเสร็จจะย้ายมาสถานะรอลงนามเพื่อให้เสนอต่อผู้บริหารต่อไป การส่งต่อหนังสือเพื่อเสนอผู้บริหารลงนาม หนึ่ง หนังสือที่ร่างเสร็จจะย้ายมาสถานะรอลงนามเพื่อให้เสนอต่อผู้บริหารต่อไป สอง เมื่อเข้ามาในหน้าแสดงข้อมูลหนังสือให้เลือกกดที่ไอคอน เพื่อส่งหนังสือ สาม เมื่อเข้ามาในหน้าแสดงข้อมูลหนังสือให้เลือกกดที่ไอคอน เพื่อส่งหนังสือ สี่ เลือกหน่วยงานเป็นหน่วยงานของตนเอง ห้า กดไอคอนเพื่อส่งต่อหนังสือให้ธุรการเชื่อมโยงได้รับและเสนอผู้บริหารต่อไป หนึ่ง หนังสือที่ธุรการกลุ่มฝ่ายเสนอเข้ามาจะอยู่ในรอรับ สอง กดเลขที่หนังสือเพื่อดูรายละเอียดของหนังสือที่จะเสนอสั่งการ สี่ แสดงข้อมูลรายละเอียดข้อมูลหนังสือ ห้า แสดงข้อมูลเอกสารไฟล์แนบ หก เมื่ออ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้วให้กดลงชื่อรับลงสมุดรับ เจ็ด เมื่ออ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้วให้กดลงชื่อรับลงสมุดรับ แปด เลือกเมนูลงชื่อรับไม่ลงทะเบียนรับหนังสือและกด ตกลง เก้า หนังสือที่อยู่ในสถานะรอรับจะย้ายมาอยู่ในรอลงนาม สิบ กดเลือกเพื่อปรับปรุงข้อมูลการร่างหนังสือ สิบเอ็ด เลือกทะเบียนส่งและกด ตกลง หนึ่ง เข้ามาในส่วนของโปรแกรมรอลงนาม สอง กดเลขที่หนังสือเพื่อดูรายละเอียดของหนังสือที่เสนอลงนามเข้ามาในระบบ สาม แสดงข้อมูลรายละเอียดข้อมูลหนังสือ สี่ แสดงข้อมูลเอกสารไฟล์แนบ ห้า เมื่ออ่านรายละเอียดตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกคำสั่งการคำเสนอการปฏิบัติ หก กรอกรหัสผ่านใบรับรองเพื่อลงนามอิเล็กทรอนิกส์ เจ็ด หลังจากตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วกดบันทึก แปด เมื่อดูในตารางไฟล์แนบหนังสือจะเปลี่ยนเป็นไฟล์เอกสารผ่านการลงนามและสามารถดูไฟล์ลงนามได้ เก้า หนังสือที่ผ่านการลงนามเรียบร้อยแล้วจะย้ายมาสถานะค้างส่งเพื่อให้ธุรการเชื่อมโยงได้ออกเลขและส่งหนังสือคืนให้กับธุรการกลุ่มฝ่าย การติดตามความเคลื่อนไหวของหนังสือ หนึ่ง ให้เลือกหนังสือที่เราต้องการติดตามความเคลื่อนไหวของหนังสือและให้กดเลือก ความเคลื่อนไหว ข้อมูลคำสั่งการ คำเสนอการปฏิบัติ สอง จะแสดงตารางความเคลื่อนไหวของหนังสือโดยให้ดูจากรายงานด้านบน ล่างและเช็คสถานะทางด้านซ้ายมือสุดดังที่เห็นในภาพ สาม และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวในรูปแบบของเอกสารโดยกดที่ไอคอน สี่ ระบบจะแสดงผลในรูปแบบเอกสารออกมาเพื่อไปบันทึกหรือจัดเก็บไว้ได้ สำหรับสุดท้ายนี้ทางผู้จัดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการใช้งานระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ของท่าน และขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางรายละเอียดการติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลย